ร่วมสนุกหน่อยพี่โค ขยันทำแพ็คมาเหลือเกิน เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะ แก้หน่วงก่อน แต่ผมขอสนับสนุน เก้าร้อย ทองนี้ เพื่อพี่โคนะครับ ลุย
I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนเกมเปิดแล้วนะครับ มาพร้อมกับการขายของที่เป็นจุดเด่นของพี่โค <laughs> แพ็คใหม่ Show Time Offensive Genius กองหน้าผู้อัจฉริยะเงี้ยเหรอมาพร้อมกับร่างทีมชาตินะครับ ช่วงนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะครับ แต่แน่นอนครับก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะสามารถเอาไปทำ full สโมสรได้นะครับพอมีการ์ดโลโก้แล้วนะครับผมใครบ้างครับเนี่ยฟาเบียนลุยส์เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ฟอเรียนเวียสนะครับผมจูเลียนอาวาเรสนะครับแล้วก็โคดี้กักโปโอ้โหเท่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู teaser กันก่อนนะครับที่ teaser ที่พี่โคทำมานะครับผมของ สาม นักเตะนี้นะครับจะเป็นยังไง อ่ะ momentum dribbling สองคนนะครับผมเป็นจังหวะเปิดจาก ด้านตรงกลางสนามแล้วก็ฟลอเรียนเวียสจับบอลแล้วกดด้วยขวาบอลเหินเสียบคาลูกนี้ประตูยืนมองทำเพื่ออะไร <laughs> กูไม่วิ่งดี <laughs> กูไม่พุ่งดีกว่าพุ่งให้เหนื่อย momentum dribbling นะครับ กับร่างกลางรุกน่าจะเป็น hole player ไหมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ อันนี้เป็นสัมผัสแรกนะครับผมแล้วก็อูเลียนอาวาเลสครับ กดด้วยซ้ายลูกนี้ มากับ momentum dribbling เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น phenomenal finishing เนาะ กองหน้านะครับผม อาร์เจนตินานะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะ จะเป็นโคดี้กักโป โอ้โห เท่จริงเชียว แต่ว่ากักโปไม่มี skill พิเศษนะครับ Show Time เนี่ยมี skill พิเศษ สอง ตัวนะครับผม แต่ตอนนี้ epic ที่เราเห็นอยู่นะ ก็จะมี skill พิเศษแค่ หนึ่ง ตัวในแพ็คนะครับ อันนี้ไม่มี skill พิเศษนะครับ แต่ช็อต teaser เป็นจังหวะปั่นนะครับ ไม่ใช่ blitz curler นะครับผมโคดี้กักโบ โอ้โห แท้จริงเชียว ค่าพลังเป็นเท่าไหร่ยังไงเล่นแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจัดรีวิวให้รับชมกันนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อย ขอดูการ์ดหน่อยซิเก่งหรือเปล่านะครับผม วันนี้จะได้โยชัวเซ็กซี่ฟรีด้วยนะครับผมตามกำหนดแจกนะครับนี่ฮะสาวกผีแดงใครยังเปิดการ์ดเขียวรอบก่อนไม่ได้นะครับผมก็จัดตัวนี้ไปร่วมทีมได้นะครับสำหรับสาย full team แมนยูนะครับผมส่วนประกาศนี้ผมทำคลิปบอกไปแล้วนะครับผมเสริมอีกทีนึงก็ได้นะสำหรับนักเตะที่ไม่ได้ไปต่อนะครับผมอาจจะด้วยจากเลิกเล่นแขวนสตั๊ดย้ายไปในทีมที่มีไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเฉพาะนักเตะ standard card เท่านั้นนะครับและเฉพาะนักเตะที่ได้รับก่อนเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะที่จะส่งผลนี้นะครับผมถ้าเกิดว่านักเตะคนไหนอยู่ในเวอร์ชันที่เราได้มาหลังจากอัปเดต สองพันยี่สิบห้า หรือ สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับผมจะไม่ยังไม่ถูกเป็น unavailable คือยังไม่ถูกล็อกนะครับยังไม่สามารถใช้ได้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมที่ตรงนี้นะ คลิปที่แล้วมีคนถามอยู่นะครับก็กดเข้าไปที่ Extra นะครับกดไปที่ Support ตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับผมแล้วเลื่อนลงมา Service and Info นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา Unavailable List นะครับผมปึ๊บตรงนี้จะเป็นรายชื่อของนักเตะและผู้จัดการทีมทั้งหมดนะฮะที่ไม่ได้ไปต่อนะครับคุณสามารถกดดูได้เลยนะครับนะจะค้นหาจากชื่อก็ได้นะครับมีเยอะมากนะครับเฉพาะการ์ด standard นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับกดฟิลเตอร์แล้วก็อยากจะรู้ว่าใน ไอ ดี ของเราเนี่ยมีหรือเปล่านะครับผมที่ไม่ได้ไปต่อก็กดดูได้นะครับผมที่ My Team นะครับแล้วก็กด Earn นะครับเนาะกดดูตรงนี้เราก็จะสามารถฟิลเตอร์ได้นะครับเอ่ออย่าง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยก็จะมีนักเตะ standard เจ็ดหก ตัวเยอะเลยเนี่ยนะที่จะไม่ได้ไปต่อนะครับผมที่จะถูกเปลี่ยน status เป็น unavailable ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับผมมีเบนเซม่าเนี่ยฮวนมาต้าดิโก้คอสตาเอเดนอาซานะอันนี้เฉพาะการ์ด standard นะถ้าเป็นการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ต่อนะครับเดี๋ยวพอช่วง สี่จุดสอง นะครับช่วงธันวาคมนักเตะพวกนี้เหล่านี้เนี่ยนะที่เป็นการ์ด standard นะครับผมก็จะถูกล็อกไม่สามารถเอาไปลงเล่นได้ไม่สามารถที่จะโอน skill ได้นะครับทำได้อย่างเดียวคือขายทิ้งนะครับก็เป็นการเคลียร์คลังไปด้วยในตัวนะครับผมเจ็ดสิบหกตัวนะครับสำหรับ ไอ ดี ของผมนะกดกดเข้ามาดูของตัวเองได้นะครับว่ามีนักเตะคนไหนบ้างนะครับผมรวมถึงโค้ชด้วยนะ manager ตรงนี้นะฮะลองดูได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีนะครับเยเกนคอปนะครับกดที่ My Team ตรงนี้แล้วก็กด Earn ก็ได้นะครับกดดูฮะเนี่ยครับผม G จุด Zeisler นะครับเยเกนคอปตัวนี้ก็จะถูก unavailable เหมือนกันไม่สามารถใช้ได้นะครับต้องขายทิ้งอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้คุมทีมแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดจะรอเยเกนคอปกลับมาคงต้องรอในชีวิตจริงว่าเขาจะไปคุมทีมไหนต่อแล้วทีมนั้นมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับหรือพี่โคอาจจะทำเป็นการ์ดเออเป็นโค้ชตำนานผู้จัดการทีมตำนานมาให้เราได้เชยชมกันในอนาคตหรือไม่อย่างไรนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้ว่าจะดูการ์ดนักเตะนี่คือเพลินเลยนะ <laughs> เพลินเลยดูการ์ดนักเตะดูการ์ด Showtime ก่อนนะครับผมปึ๊บปึ๊บฟอเรียนเวียสครับแต่เวียสเนี่ยไม่เนื่องจากว่าอยู่เลเวอร์คูเซ่นใช่ไหมเขาไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ไงครับผมมันก็เลยไม่มีโลโก้สโมสรด้วยนะครับคือก็เอาไปเล่นอีเวนท์ทีมชาติได้อย่างเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ก็มี skill พิเศษฟอเรียนเวียสนะครับผมเรามี momentum dribbling แล้วสไตล์เป็น hole player นะครับอันนี้น่าลองนะครับค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยแปดสิบเอ่อเก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เท่ากับอัลวาเรสเลยนะครับอัลวาเรสตอนนี้ไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับผมใครที่เป็นสาวกแมนซิตี้นะฮะการ์ดนี้ไม่ใช่แมนซิตี้นะครับผมก็เป็นแอตมาดริดนะครับแต่ก็เอ่อเป็นการ์ดทีมชาตินะครับแต่มี skill พิเศษด้วยนะครับผมร่างนี้เป็น Deep Lying Forward นะครับแล้วก็ skill พิเศษเป็น Momentum Dribbling เอ้ยเออถูกแล้ว Momentum Drib เอ้ย Phenomenal Finishing เหรอเมื่อกี้ผมดูผิดเหรอจาก teaser หรือค่อนข้างตาลายเลยเนี่ยมันยาวเหมือนกันนะตัวหนังสือมันเล็กแล้วมันยาวเหมือนกันนะเมื่อกี้พูดผิดตอน teaser ขออภัยนะที่บอกว่าน่าจะเป็น Phenomenal Finishing ก็ใช่ไง Phenomenal Finishing นะครับผม <laughs> ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะพิมพ์ด่าผมไปแล้วนะพี่พูดผิดเออเออขออภัยครับขออภัยนะฮะต่อไปโคดี้กักโปนะครับผมก็ไปร่างลิเวอร์พูลนะครับผมไม่มี skill พิเศษนะครับเป็น Prolific Winger นะครับผมน่าสนใจ ขอดู booster หน่อย booster เป็น shooting นะครับ booster เป็นกองหน้านะแต่ว่ายืน ซี เอฟ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตามราบขอร่วมสนุกด้วยเหมือนกันขยับมาดูที่การ์ดเขียวหน่อยนะครับว่าเราเดากันถูกหรือเปล่านะครับสามการ์ดที่พี่โคเปยมาเมื่อวานนี้นะครับแน่นอนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทุกคนเดาถูกนะครับผมการ์ดนี้เป็นแบ็กซ้ายนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี full ลิเวอร์พูลด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดหน่อยนะครับว่าจะได้อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือเปล่าแต่ก่อนเปิดเอ่อการ์ดเขียวเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดการ์ด Showtime ล่ากักโปด้วยนะครับผมดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ attacking full back นะครับผมแล้ว booster เป็นฟรีคิกด้วยนะครับเพราะว่าทำประตูได้จากฟรีคิกให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เดาถูกนะครับโดมินิกโซโบสไลครับกับร่างปีกซ้ายนะครับผมนี่ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้นะครับร่างนี้ยิงไปสองประตูเนาะแล้วก็อีกคนนึงนะครับผมเป็นแบ็คขวาที่มาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับผมเจวานี่เดโรเลนโซนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็คที่ตอนนี้พักหลังนี่เล่นเป็นเซนเตอร์แล้วนะครับแต่ก็ยังสามารถเล่นแบ็คขวาได้สไตล์เป็น extra front man นะครับส่วนตัวอื่นที่พี่โคไม่ได้เปยนะครับอย่างมีบังโมโอ้โหเท่จริงๆโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเดี๋ยวต้องดูว่าการ์ดนี้เนี่ยโมเดลจะทำเป็นผมสั้นหรือยังแต่เดาถ้าเดาน่าจะยังนะครับผมไม่มี booster นะครับซาร่าร่างนี้ไม่มี booster นะครับก็ปล่อยให้น้องๆบ้างนะครับถึงแม้ค่าพลังเริ่มต้นจะสูงที่สุดแต่ไม่มี booster นะครับผมตัวอื่นๆมีตัวไหนน่าสนใจไหมเนาะไม่น่ามีนะ <laughs> ดิโรเลนโซมี booster นะครับอาโนนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะก็คือตัวนี้ทีมชาติเยอรมนีนะครับผมกลางรุกนะเดนิสอันดอฟนะอ่านอ่านผิดขออภัยนะครับทุกคนนะโอเคมาอันดับขอสำรวจดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจอีกหรือไม่นะครับขอดูที่แพ็คหน่อยบางคนบอกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันตอนนี้พี่โคแก้หน่วงก่อนนะครับ <laughs> เออจริงเออจริง <laughs> เรื่องแพ็คอะไรค่อยว่ากันนะครับแก้หน่วงก่อนนะเป็นดีนะฮะไม่มีแพ็คอะไรมาใหม่เพิ่มนะครับมามีอยู่ หนึ่งพัน ทองนะครับแล้วก็ ไอ ดี นี้นะฮะผมทำเป็นฟูลสเปอร์ไว้นะครับนะแล้วก็ค้างไว้อยู่นะครับแล้วก็จะมีลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเก่าๆเยอะเลยนะครับแล้วก็มีอาโดที่เป็นการ์ด Showtime ไว้อยู่ที่เป็น Edge Crossing นะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้กักโปหรือเปล่านะกักโป Showtime นะครับขอลองจัดสักหนึ่งทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือหนึ่งร้อยไปจัดการ์ดเขียวหน่อยนะครับผมไปลุยกันครับ ร่วมสนุกหน่อยพี่โคขยันทำแพ็คมาเหลือเกินเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะแก้หน่วงก่อนแต่ผมขอสนับสนุนเก้าร้อยทองนี้เพื่อพี่โคนะครับลุย ผู้แตกหน่อยครับของขวัญผมอุตส่าห์ชมโอ้โห หลังคาเทาแบบนี้ก็จบสิครับ Showtime จบไหมจบ รู้เรื่อง รู้เรื่องเก้าร้อยทองทำบุญไปแล้ว <laughs> ทำบุญเรียบร้อย ฉลองการแก้ไข <laughs> ไม่น่าเลยตู โถ่เอ้ย การ์ดให้ลงไฮไลท์ก็ไม่ได้มีสักตัวเออเดี๋ยวยังไม่ได้ดูการ์ดไฮไลท์เลยมีใครบ้างวะเนี่ย มีตัวไหนน่าสนใจบ้างเนาะ ไม่ค่อยมีตัวที่แบบว่าน่าไปทำ full team เลยอ่ะไม่ใช่ตัวที่อยู่ใน full team ที่ผมทำไว้หลายตัวเลยนะครับการ์ดไฮไลท์นะเฮ้ยกักโปก็ไม่ได้อ่ะเหลือหนึ่งร้อยทองครับเดี๋ยวเปิดตามล่าอเล็กซานเดอร์อาโนหน่อยนะครับ อ่ะขอเปิดการ์ดเขียวหน่อยนะครับผมอุดหนุนพี่โคหน่อยนะครับให้กำลังใจกันต่อไปให้หมดเกลี้ยงหมดกระเป๋าไปนะครับเหลือเจ็ดบาทขาดตัว ฮึบฮึบขออเล็กซานเดอร์อาโนหน่อยแต่ผมก็มี Showtime อยู่แล้วนะ แต่ถ้าได้มาก็ไม่เป็นไร ใครเอ่ยเสื้อน้ำเงินดิโลเรนโซป่ะ อ่าได้ตัว booster ก็ยังดีวะ ฟูนาโปลีก็เหมือนจะทำไว้เหมือนกันนะเนี่ยนี่แต่นี่ร่างร่างเซนเตอร์แบ็กนะครับผมอ่าดิโลเรนโซนะครับแล้วก็สามารถเอาไปเล่นอีเวนต์นะครับผมคือไปเล่นอีเวนต์ สามพัน แต้มนะครับเพื่อมาเปิดการ์ดเขียวฟรีได้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะฮะผมยังไม่ได้เล่นผมเปิดก่อนเลยนะครับเนี่ย นี่นะเล่นตรงนี้นะ Channel Team ตรงนี้นะครับ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับอันนี้อีเวนต์เล่นกับบอทนะครับผมส่วนอีเวนต์ต่อเนื่องนะครับผมก็คือทัวร์นาเมนต์เอ่อมันจะขึ้นเฉพาะ ไอ ดี ที่ผ่านเข้าไปสู่รอบ ranking นะครับอันนี้ผมเข้ามา ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นอีเวนต์ไว้นะครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์ FIFA eWorld Cup นะครับคือถ้าเกิดใครจบราวสองโดยผ่านทั้งสามด่านนะครับก็จะสามารถมีเมนูเข้ามาเล่นเอ่อรอบต่อไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้า ไอ ดี นั้นให้ดูแล้วกัน
A few moments later.
มันจะขึ้นเฉพาะ ไอ ดี ที่ผ่านรอบที่สองนะครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์ FIFA eWorld Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะฮะถ้า ไอ ดี ไหนที่ไม่ผ่านหรือไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะไม่ขึ้นเมนูแบบนี้มาให้เล่นนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเข้ามาสู่รอบที่สามนะครับผมส่วน Tournament Reward ตรงนี้นะครับของรางวัลที่บอกว่าเอ่อจะได้รับทองเท่านู้นเท่านี้เนี่ยหารกันเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ได้ในวันนี้นะครับผมก็ต้องรอจบกิจกรรมก่อนนะครับผมกิจกรรมจะจบนู่นเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณสัปดาห์หน้านะพฤหัสหน้าก็ดูอีกทีหนึ่งว่าพฤหัสหน้าเราจะได้ทองกันหรือเปล่าและได้คนคนละกี่สิบทองนะ <laughs> โอเคแต่ว่ากันนะครับผมใครผ่านมาสู่รอบที่สามนี้ก็เข้าไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมอาจจะทำคลิปแยกแล้วกันสำหรับอีเวนต์นี้นะครับว่าการเล่นมันเป็นยังไงมันน่าเล่นหรือเปล่ามันยัง lag อยู่หรือเปล่าด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะนั่นแหละครับพูดถึงเรื่อง lag นะครับก็อย่างที่หลายคนคงอยากลุ้นอยากรู้นะครับว่าตกลงแล้วนะครับอัปเดตวันนี้เนี่ยหาย lag หรือยังนะครับในคลิปนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปลองเล่นหลอกก่อนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอ่อใครที่ไปเล่นแล้วนะครับผมก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยด้วยนะครับผมว่าอาการหนอกเอ้ยอาการหน่วงอาการแหลกเนี่ยหายไปหรือยังนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนการ์ด Showtime จะรีวิวให้รับชมกันเดี๋ยวทยอยทำให้นะครับผมไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just